สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Mini World Block Art ในดาวโหลาดอีกแล้ว
แต่คุณอะ
ซึ่งวันนี้ ตัวสุดท้ายของเกมนี้
น่ากลัว
พวกเครื่องมือที่เราได้จากแบรนด์นะเดี๋ยวเราจะเอาไว้โชว์หลังจากสู้กับเจ้านี่เสร็จนะครับ ส่วนเจ้าเนี่ย
เย่
มันโหดมากเลยเธอ
เย่
เนี่ย เธออย่าไปท้าทายมัน เธอเหยียบอะไร มันถูกผนึกไว้ตรงนี้ เนี่ยเราต้องวางบล็อกทั้งหมดอีกบล็อกเดียวก็จะสามารถปลุกมันได้ ดูมาดูกัน มันจะโหดแค่ไหนมาเธอชักดาบเลย
วิ่งหนีก่อนเลยจ้า
เดี๋ยวชักดาบก่อนดิ เข้าปืนมาด้วยโอเค
วิ่งหนีก่อนเลย
พร้อม อย่าขี้ขลาด เรียกว่าคนขี้ขลาด ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะยิง
เอาธนูมาแล้วเหรอ เอาลูกกระสุนมาไหมเธอมาแล้วมันมาแล้ว
จะวิ่ง
จังหวะนี้ครับ เธอมันมีลูกน้องมันด้วยนะ
มืดมาก
สมใส่ไม่ โอเค พอไว้ ตื่นเธอทำอะไร เธออยู่ไหน
ช่วยฉันด้วยฉันอยากหนีออกจากที่นี่
เธ
ไม่
อมันมาแล้วนะ
ฮะ
เธอยังไม่พร้อมเหรอ
ยังไม่พอป่ะ
เอา แล้วโอ้เดินมันมาแล้วโอ้โอ้โอ้ระเบิดโอ้จะดูด้วยผมขอโทษครับพี่ วิ่ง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 เดี๋ยว เธอมีเลเวลเหลือไหม
มี
ที่มันเป็นอะไรนะที่มันเป็นปิกดาวอะ
ไม่
โอ้ยังมีปิกดาวเอง ปิกดาวเธอใช้หมดแล้วเหรอเธอได้เวล infinity ไหม
สีดาวไหม
โอ้เขาก็เหมือนกันเดี๋ยว กลับไปทีหลังก็ โอ้ เฮ้ย
ปีด ปีด ปี
เราได้เรียนรู้การใช้
ด
พูดมาก
พูดมาก
นี่แหละดีแหละดีแหละดี ไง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  มาดิมาดิเสียอะไรมาดิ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 เอาแล้วตัวสีนี่อยู่ไหน ไอ้สีแดงนะรำคาญสุดตายแล้วเหรอ yes ตายแล้วมั้งโอ้ยังไม่ตายอีก เลยมันโหดมากเลยตัวสีแดงอ่ะ มันโหดกว่าบอสของมันอีกอะ ตายซะตัวขาวตัวขาวตัวขาว
เธอเข้ามาแล้ว ดีดี
เธอรีบลงมา ใช่ไหม
ปีดปีด
เธอเกิดใหม่เธอเกิดใหม่ โอเคเดี๋ยวเอาเลเวลมาให้เขากองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วอย่าทำหนูอย่าเอาไปเอาไปอ้าว my god
What? ว้าวอย่ามายุ่งกับฉัน
เธอ
ฉันมีอะไรกิน
เดี๋ยวระวังเฮ้ย สีแดงโอ้ เธออยากเกิด
เอออะ
ไหนไหนไหนเอาเวล
เอามาเพียบเลย
ไหนไหนไหน ไหนเออ
เอือ
โอเค เธออยากเกิดใหม่นะ ต้องใช้เลเวลเกิดเท่านั้นนะ
มาเพียบเลยอะ
เธอเขาขอเลเวล finity ก่อน นี่เขาจะ up level finity finity ตามาติมาดีขอเลเวล
ทุกคนไปกัน
finity หน่อย เลเวล finity โอเคเลเวล finity yes เรียบร้อยครับ โอ้ยแล้วกูยิงไปทางไหนนะโอ้ย โอ้ย เฮ้ยขาวขาว หัวร้อน บอสตัวสุดท้าย ฆ่ายากฆ่าเย็น อ้อ เธอเลี้ยวเธอมายัง เธอต้องออกเข้าเกมใหม่ป้าถ้าเธอกลับเมนูหลักไม่ได้อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตายซะตายซะตายซะเอ้ย อ้อ เฮ้
เอื้อ
เธอมันจะตายแล้วเธอห้ามเกิดใหม่เด็ดขาด
มันอยู่ข้างบนอ่ะ ถ้ามันจะยิง
โอเคเธอมันจะตายแล้ว อีกนิดนึง อีกแค่เอาเธอมันไม่นี่แล้ว
เราก็ยิงมันไป
โอ้โหเธอเสียลูกกระสุนเธอเดี๋ยวเขาจะต้องเสียเลย
ยิงมันไปเรื่อยๆยิงมันไปเรื่อย สีแดงสีแดง
เสียลูกกระสุนเธอ
สีแดง
แดงมาแล้วพวกแล้วนี่แน่
สีแดง
เรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวนั้นนี่คืออะไรเนี่ย
ร่างสอง
มีร่างสองด้วยเอาละเดี๋ยวแล้วนี่คืออะไรเดี๋ยวเราต้องใช้นี่บ้าไอ้นี่บ้าไอ้
ได้ด้วย
ฮะยิงเลเซอร์ได้ด้วย ว้าวเคย เดี๋ยว เธอต้องเข้าใกล้โอ้ ไม่ นะ คืออะไรเนี่ยเอ้ยหรือว่าถ้าท้องมันออกสีอะไรเราต้องไปขุดเสาสีนั้นดีน่าเอาตะขอกรงเล็บกับไอ้นี่มาพอดี กดเธอเขาขุดแล้ว เรียบร้อยเธอ
เขาต้องแอบหลังเสาแล้วก็ขึ้นไปใหม่
นี่แน่เขายิงมันเขายิงมันยิงมันเขายิงด้วยลูกกระสุน
ไอ้ย่า
ไปเลยอ่ะลูกกระสุนลูกพ่อ
ไอ้ยะ
เย้
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
หอยา
โอ้ย เอื้อ เฮ้ย
หอยาโอ้ไม่ก็มันระเบิดโอ้มา
เฮ้ย นี่มัน ร่างสามนี่มันร่างสาม
ร่างสามโอ้ยมันมีร่างสามทุกคน เอาแล้วไง
ร่างสามร่าง
ตอนนี้ผ่านไป ที่กว่าแล้วครับตอนนี้คลิปนี้อาจจะนานอยู่ครับตอนนี้ครับเฮ้ยเธอมันรวบรวมพลังมันรวบรวมพลังจากกำลังจะปล่อยพลังออกมาอุ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันก็ทำให้ขุดเราต้องขุดเหมือนเดิมอ่ะ
น่าจะแต่ว่า
แล้วก็ต้อง
มันจำกัดเวลาเธอมันจำกัดเวลา มันจำกัดเวลาไว้เธอ อย่างเอาหน้าเห็นไหมมันจำกัดเวลามันหายไปแล้วเธอว้ามันปาระเบิดใส่เขาหมดจำกัดเวลาเสร็จโอ้มา เธอเดี๋ยว แต่เรื่องมันเหมือนเดิมเธอไปอะไรตรงนู้น
คนฟังพยายา
ไปเลี้ยวพวก
ม
อ้าว
เลือดเหลือ10อย่าจะไปดอ
ระเบิดของมันโหดมากเลยอ่ะถ้าอยู่ใกล้ระเบิดมันรัศมี60 เมตรนี่คือ อะไรอะ
สีอะไร
สีอะไรอ่ะสีฟ้า ฟ้าใช่ป่ะเธอ
อยู่ตรงนั้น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 
เขาเจอแต่ขาวอ่ะ
เขาเจอสีฟ้าแล้วไอ้ยาไอ้ยา
คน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  เอาเธอ
เงี้
เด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 อ้า เธอ กำลังล่องลอยบนอวกาศเธอ ไป ร้องไห้ไม่มีประโยชน์เธอสีแดง
สีแดงโอ้อยู่ตรงนี้พอดีเลย
ไป เธอไปกันเลยนะ เธอไป
ของเขาของเขาของเขา
ไปถึงเออ เธอ แล้วเธอจะเดินลงมาทำไมโอ้โห
มันบังคับยากอ่ะ
โอ้ขนาดโทรศัพท์ยังบังคับยากขนาดเขายังขึ้นไป
อย่ามายุ่ง
เออ
เขาไม่เอือเขาไม่เอือ
นี่นะครับผมกำลัง
สีอะไร
สี
สีฟ้า
ขาว
เขาตรงนี้เขาตรงนี้เขาตรงนี้
ขาวตรงนี้ขาวตรงนี้ขาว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 
ช่วยกันขุดช่วยกันขุดเร็วๆช่วยกันขุด
เขาขุดไม่ได้เขาตกลงมาเธอเร็วขุด <laughs> เออ เขาลอง ติดนี่นี่โอ้ย
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าฟ้าตรงไหนฟ้าตรงไหน เขาจะขึ้นสีแดงเหรอ
สีอะไรสีขาว
สีขาว
โอ้ย
ฟ้ามันแปะดิ
สีขาวแต่มัน
อ้าว โอ้ยทำไมมันจะเร็วขนาดนี้ภายใน1 นาที เขาเราต้อง ต้องไปให้ถึงภายใน60 วิเหรอ ต้องไปให้ถึงภายใน60 วิ ว่า10 20 30มั้ง ขาวแน่
ขาวแน่ขาวแน่
เอ้าขาวเขา อันนี้ก่อน
ขาว
ขุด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 เร็วขุดเลยเร็วขุดขุด เธอมันมึนไหม
อะไรกันแน่
ขาวไงทำไมเธอไม่ขุด
ขอขอแล้ว
เอาจริงๆนะ เขาขูดเองดีกว่า สีไหนสีไหนใกล้คนนั้นใครเห็นสีนั้นก่อนเอาก่อน สีฟ้าเขาเห็นก่อน เธอเห็นสีฟ้าที่อื่นบ้างไหม
ไม่
นี่ทีเดียว โอ้ยไม่ทันแน่สีนี้มันอยู่ไกลเกินอ่ะฮะ มันจะเอาสีที่อยู่ไกลเราอ่ะ เราเคยขุดไว้ได้แล้วสีนึงอ่ะโอ้ยเธอระวัง
เพราะเขาอยู่หลังมัน
เขากำลังจะดู
อุ้ยธนูเขาน่าจะพังแน่
เธอสีฟ้า ของเธอเร็วเร็วเร็วสีฟ้า
เขา
ขุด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  เตรียมโจมตี จำบ้านไปได้อ้าว อ้อ เป็นไรเนี่ยโอ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊ย
สีฟ้า
ฟ้า นู่นเลยอ่ะเธอ
อันนี้น่าจะไม่ได้ละ
ไม่ได้ ไปลองก็ไม่รู้หรอกเธอ ไปเลย อ้าวเฮ้ยติดติดติดโอ้ย ไม่มันชอบติด ไปไหน
ตายเลย
ขอดูนะ สีอะไร โอเคเขาจะเอาตรงนี้เธอเอาไปเอาตรงอื่น
เขาจะรู้
เขาว่าไม่ควรใช้ตะขอกรงเล็บละเขาจะใช้นี่เลย ของที่กากที่สุด
มันมึนมันมึนมันมึนเธอมันมึน
มึงแล้วเหรอ
มึนแล้ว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 
ตีมันตีมันตีมัน เธออย่ายิงเขาเธอตีที่ขามันดินี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ตีเขาตีเองก็ได้
ตีให้ขาตีที่ขาก็ได้ตีที่ขา
เฮ้ยดูมันมาเร็ว โอเค เขาขอพูดก่อน เรื่องอ้อ เฮ้ยมันจะเคลียร์ทั้งหมดเลย ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมอดรอสักหน่อย เป็นบอสตัวสุดท้ายครับ สีฟ้าแน่
สีฟ้าอยู่เขาเจอแล้ว เขาเจอ มึนมันมึนมันมึน
ทำมันเหรอ โอเคดีมากเธอ เธอยิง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 เธอยิง
ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
ก็เธอยิง นี่แน่นี่แน่
นี่แน่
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 นี่แน่นี่แน่
เธอมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเธอมัน
นี่แน่
โอเคเขาเก็บลูกธนูเธอได้อ่ะเพียบเลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โหอ้อโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยสีอะไร
สีอะไรอ่ะ
สีอะไร
สีขาว เขาเห็นก่อน
สีขาวไหน ไม่เห็น
เอื้อ เอื้อ
เอื้อเอื้อคืออะไรเอื้อเอื้อ
ใครยิงกูวะ
มันยิง อันมา ตายสักที สำหรับใครที่ชอบคลิปเดียวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย